มะนาวอยู่บ้านก็ดกดกกินกับพ่ท่านค่ะ ที่นี่กินรสจัดค่ะ กินแบบกินแกงใต้ค่ะ กินเหมือนกินแกงใต้อะค่ะ เขาถามว่าย่ากินเป็นไหมโอ้ยของชอบเลยค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เจ็ดแกงใส่หมูไม่ได้ใส่ปลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมที่ติดตามกัน ดันดันกันไปคือเก้าละค่ะ ปวดขา แกงน่ากินมากเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะ ตาลโตนดเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่รสดีนิดหน่อย ใส่เครื่องปรุงรส เราจะใส่น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะ ใส่สองอย่าง ให้คุณปูปั้นปั้นอันเครื่องแกงให้ ไอ้ พริกแกงใส่สับปะรดค่ะ เพื่อนๆ แกงใต้อันนี้เครื่องแกงปั่นเองค่ะ ให้คุณปู่ปั่นให้ เพราะว่า เครื่องแกง น่ากินมากค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีปวดขา แกงน่ากินมากเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะ นี่น้ำมะขามเปียก เป็นขวดค่ะไม่ได้ละลาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะนี่ค่ะ เครื่องปรุงรส อันนี้น้องนาวา คุณย่าน้องนาวา หรือคุณยายฉลวยจันทเสานะคะ พอดีป้าน้องนาวาเขาโค่นต้นมะพร้าว ตอนปั่นนี้เราก็ ใส่กะปิเข้าไปด้วยนะคะ ใส่กะปิใส่เกลือแล้วก็มาใส่เกลืออีกต่างหาก นางก้อนด้วยค่ะตาลโตนดเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่รสดีนิดหน่อย ใส่เครื่องปรุงรส เราจะใส่น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะ ใส่สองอย่าง แห้งเม็ดใหญ่เอาแช่น้ำแล้วก็พริกแดงจินดา เพราะว่า เครื่องแกงที่ลูกซื้อมา มันหมดแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ ให้คุณปูปั้นปั้นอันเครื่องแกงให้ ไอ้ พริกค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดหัวใจและคอมเมนต์ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ปวดขา แกงน่ากินมากเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะ เขาถามว่าย่ากินเป็นไหมโอ้ยของชอบเลยค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่7ตอนปั่นนี้เราก็ ใส่กะปิเข้าไปด้วยนะคะ ใส่กะปิใส่เกลือแล้วก็มาใส่เกลืออีกต่างหาก นางก้อนด้วยค่ะแกงใต้ที่ซื้อมาลูกซื้อมาให้กิโลนึงหมดแล้วค่ะ อันนี้ปั่นเองค่ะพอดี เรามีขมิ้นผงปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะใส่มะนาวใส่มะขามเปียก เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนปั่นนี้เราก็ ใส่กะปิเข้าไปด้วยนะคะ ใส่กะปิใส่เกลือแล้วก็มาใส่เกลืออีกต่างหาก นางก้อนด้วยค่ะ นี่น้ำมะขามเปียก เป็นขวดค่ะไม่ได้ละลาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะปียังไม่ได้กินเลยที่ตลาดก็ไม่มีขาย เขาก็เลยเอาให้เพราะเขาไม่กิน แกงใส่หมูไม่ได้ใส่ปลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมที่ติดตามกัน ดันๆกันไปคือเก้าละค่ะ แห้งเม็ดใหญ่เอาแช่น้ำแล้วก็พริกแดงจินดา เพราะว่า เครื่องแกงที่ลูกซื้อมา มันหมดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ปวดขา แกงน่ากินมากเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะปวดขา แกงน่ากินมากเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะผงอยู่ค่ะ มีขมิ้นผงอยู่ ขมิ้นนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะบ้านนี้ ปลูกหลังบ้านอยู่ต้นนึงค่ะ กินด้วยไม่ได้หรอกเพราะว่าเผ็ดค่ะคุณย่าทำเผ็ดมาก ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ขอบคุณทุกๆกำลังใจ แกงส้มยอดมะพร้าวกับสับปะรดแต่ว่าแกงส้มใส่หมูค่ะ วันนี้แกงส้มใส่หมู เฮ็ดหลายค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะใส่มะนาวใส่มะขามเปียก เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะใส่มะนาวใส่มะขามเปียก เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ปียังไม่ได้กินเลยที่ตลาดก็ไม่มีขาย เขาก็เลยเอาให้เพราะเขาไม่กิน ตาลโตนดเข้าไปค่ะแล้วก็ใส่เกลือ ใส่รสดีนิดหน่อยใส่เครื่องปรุงรส เราจะใส่น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะใส่สองอย่าง ให้คุณปู่ปั้นอันเครื่องแกงให้ ไอ้ พริกปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะใส่มะนาวใส่มะขามเปียก เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่แกงใส่หมูไม่ได้ใส่ปลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมที่ติดตามกัน ดันกันไปคือเก้าละค่ะ ผงอยู่ค่ะ มีขมิ้นผงอยู่ ขมิ้นนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะบ้านนี้ ปลูกหลังบ้านอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ตอนปั่นนี้เราก็ ใส่กะปิเข้าไปด้วยนะคะ ใส่กะปิใส่เกลือแล้วก็มาใส่เกลืออีกต่างหาก นางก้อนด้วยค่ะ ให้คุณปู่ปั้นอันเครื่องแกงให้ ไอ้ พริกนี่ค่ะนี่ค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะเราจะใช้น้ำตาลโตนดนะคะ ใส่น้ำแป้งเม็ดใหญ่เอาแช่น้ำแล้วก็พริกแดงจินดา เพราะว่า เครื่องแกงที่ลูกซื้อมา มันหมดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ปวดขา แกงน่ากินมากเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกกับมะนาวนะคะ นี่น้ำมะขามเปียก เป็นขวดค่ะไม่ได้ละลาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ไฮไลท์อยู่ที่ยอดมะพร้าว นี่ค่ะ ตอนปั่นนี้แล้วก็ ทางนี้กินเปรี้ยวค่ะแกงใส่หมูไม่ได้ใส่ปลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมที่ติดตามกัน ดันกันไปคือเก้าละค่ะ เอา ตักไว้กินแล้วก็แช่ฟิตค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆแกงส้มค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะใส่มะนาวใส่มะขามเปียก เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ให้คุณปู่ปั้นอันเครื่องแกงให้ ไอ้ พริกแกงใส่สับปะรดค่ะเพื่อนๆแกงใต้อันนี้เครื่องแกงปั่นเองค่ะ ให้คุณปู่ปั่นให้เพราะว่า เครื่องแกง ตอนปั่นนี้เราก็ ใส่กะปิเข้าไปด้วยนะคะ ใส่กะปิใส่เกลือแล้วก็มาใส่เกลืออีกต่างหาก นางก้อนด้วยค่ะ มะนาวอยู่บ้านก็โดกโดกกินกับพ่อท่านค่ะ ที่นี่กินรสจัดค่ะกินแบบกินแกงใต้ค่ะกินเหมือนกินแกงใต้อะค่ะ ปียังไม่ได้กินเลยที่ตลาดก็ไม่มีขาย เขาก็เลยเอาให้เพราะเขาไม่กิน แกงใต้ที่ซื้อมา ลูกซื้อมาให้กิโลหนึ่งหมดแล้วค่ะ อันนี้ปั่นเองค่ะ พอดี เรามีขมิ้นผง สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แกงส้ม แกงส้มยอดมะพร้าวกับสับปะรด นี่ค่ะ นี่แกงใส่หมูไม่ได้ใส่ปลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมที่ติดตามกัน ดันๆ กันไปคือเก่าล่ะค่ะ มะนาวอยู่บ้านก็ดกดก กินกับบ่ทันค่ะ ที่นี่กินรสจัดค่ะ กินแบบกินแกงใต้ค่ะ กินเหมือนกินแกงใต้อะค่ะ น่ากินมากค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดี ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เราจะใช้น้ำตาลโตนดนะคะ ใส่น้ำแกงใต้ที่ซื้อมา ลูกซื้อมาให้กิโลหนึ่งหมดแล้วค่ะ อันนี้ปั่นเองค่ะ พอดี เรามีขมิ้น